ก็น่าจะเป็นการชิมลางครั้งแรกครับในการ หวนกลับไปสู่ไทยลีก2ครับในการเจอกับทีมไทยลีก2วันนี้ครับ ก็เป็น ทางฝั่งของ เจ้าบ้านครับมี เดี๋ยวดูลูกนะครับเกี่ยวไม่ติดครับทางเกียรติมีวรวุฒิสุขุนาเฝ้าเสาครับแล้วก็มีสุพจน์วงหอยสุนันท์พุกหอมวัชรกรมโนวรณรงค์จันทร์เสวกเกียรติเขียวสมบัติริคาโดซันโตสครับสุภวิทย์ชูศักดิ์คุณวิบูลย์ฮะ
มาดูเกมในสนามกันนะครับทีมเยือนครับได้ฟรีคิกแล้วก็เจ้าพ่อลูกนิ่งจิตปัญญาจะเป็นคนเล่นลูกนี้ครับเกมยังไม่ถึงนาทีครับจากฟรีคิกระยะค่อนข้างไกลมาก จิตปัญญาซัดเลยครับลูกนี้ยิงแต่ว่าไม่มีปัญหาอะไรครับบอลเข้าวรวุฒิรับสบายกิรติเล่นด้านข้างสุพจน์เปิดโด่งมาหน้าประตูริคาโดโหม่งตั้งกลับมาจังหวะไม่ถึงครับแล้วเคลียร์โอ้โหลูกนี้เคลียร์คืนหลังนี่ ผู้เล่นของอุทัยธานีก็จะฟ้องว่าเป็นการคืนผู้รักษาประตูนะครับแต่ว่าผู้ตัดสินไม่ว่าอะไร
เกือบพลาดครับสำหรับทางเมืองกาญ
แม่ สุรินันท์วางยาวข้างบนครับโหม่งเช่นอีกทีกิรติริคาโดโหม่งต่อเก็บได้ไหมเอาละครับเก็บได้แถว2พงศกรให้ออกมาแรงไปครับจังหวะนี้แม่จังหวะกำลังจะสวนขึ้นไป
เจ้าบ้านครับเขาได้ 1,099 คนแต่ว่าดูลูกนี้กันครับ
มาจังหวะนี้ของอุทัยธานีบอลเอาซัดโอ้โหจังหวะเน่งๆเลยครับยิงไม่ดีแต่ว่ายังเก็บได้ครับยังเก็บได้พงศกรเปิดเข้าไปหน้าประตูอีกทีไม่มีใครนะครับโอ้โหแล้วดูความเก๋าของผู้เล่นเมืองกาญนะครับจิตปัญญาจะได้สวนขึ้นมานะครับอมรเทพให้เรดิสันไคออนเจอกับสุทธินันท์ครับดึงหลอกอยู่สุทธินันท์เบียดอยู่แล้วสไลด์ลูกนี้ออกหลังเป็นเตะมุมของเมืองกาญ
เจอข้อผิดพลาดของเมืองกาญเหมือนกันครับทาง UTHAI THANI FC
นี่ก็เตะลูกแม่นเหมือนกันครับนรงค์เปิดเข้าไปในกรอบเขตโทษได้โหม่งลูกนี้เก็บได้ครับดิกจูเนียร์โลเปสเติมเกมขึ้นไปลุ้นข้างบนเลยนะครับโหม่งไม่ได้ก็เปิดไปหน้าประตูแล้วโหม่งลูกนี้โอ้โหโอกาสของ อุทัยธานีครับเกือบได้ครับ เจ้าพ่อลูกโหม่งกันคนนี้เนี่ยฮะชูนิ้วโป้งให้เลยครับกิรติเขียวสมบัติ
เนี่ยมองแล้วก็ตวัดด้วยขวาทีเดียวเลยครับบอลมันโค้งแล้วกีรติน่าจะไปโดนกรวิทย์ครับน่าไปฉลับกรวิทย์ดาววิเศษออกไปครับเป็นลูกเตะมุมครับของทาง UTHAI THANI FC
สุภวิทย์เอาละครับได้สวนแล้วครับอุทัยธานีออกซ้ายโอ้โหน้ำหนักทันไหมสุพจน์ทันครับสุพจน์เจอกับรัชนนท์ครับสุพจน์เปิดมาอีกทีหน้าประตูปล่อยหลังริคาโดจับหนึ่งทีโอ้โหบอลมันแรงไปครับ จับบอลไม่อยู่ครับริคาโดซันโตส
ดูครับจังหวะที่สุพจน์ขยันแล้วก็ไปเอาบอลเปิดเข้ามาเนี่ยกีรติมงมาให้กับอูริคาโดจับบอลไม่อยู่เองครับแหม
บอลอยู่กลางอากาศตกยังไงสุภวิทย์เอาบอลลงสวยมากให้อีกทีบอลได้สวนแล้วครับวัชรกรลากลุยขึ้นมาวัชรกรยังดูอยู่แล้วยิงเองนะลูกนี้โอ้โห บอลในข้ามคานครับ
โอ้โหมาเองกินเองชงเองแล้วครับ
กดดันสูงเหมือนกันครับอุทัยธานีเริ่มขยับแล้วครับนี่เป็นไง action ของคสช.โค้ชสมชาย แต่ว่าไม่ส่งข้างในแล้วโดนเตะลูกนี้เป็นฟรีคิกของอุทัยธานีบ้างนะครับ ณรงค์ เปิดโด่งไปลูกนี้บอลปิ่นชกออกมา เอาละครับเมืองกาญจะได้สวนปฏิภาณแต่ว่าบอลเนี่ยจับไม่ดีครับ ตัดได้แล้วคืนกลับหลังยาวไปเลยครับอุทัยธานีบอลแรกไม่ดีแต่ว่ายังได้นะครับที่สุพจน์ 1-1 กับปฏิภาณสุพจน์ดึงหลอกไปตลบ2สวยงามมากริคาโดซานโตสเปิดซ้ายลูกนี้ไม่มีตัวเข้าซ้ำอีกแล้วครับโอ้โหอุทัยธานีขึ้นมาจังหวะนี้ได้ลุ้นประตูครับ จังหวะของสุชาวนุชนุ่มนะครับจะเปิดอีกครั้งหนึ่งครับลูกฟรีคิก สุชาวเปิดเสาแรกลูกนี้บอลฉลับแล้วเสาเก็บได้ยิงลูกนี้ข้ามคานครับโอ้โหโอกาสใกล้เคียงของ เมืองกาญนะครับเจ้าตุ้ยกรวิทย์นามพิเศษวันนี้เครียดวันนี้เครียด อ่ะบอลกลับมาเล่นกันใหม่เปิดมาลูกนี้เจอโมงดักได้แถว2สุภวิทย์เจอโมงแค่ดีผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับบอลของวัชรกรจะยิงอีกทีติดบล็อกแล้วปั๊มกันอย่างได้วัชรกรพาบอลลุยขึ้นมาแล้วยิงลูกนี้บอลฉลับพลิกไปที่โดนลูกนี้เป็นฟรีคิกแน่นอนครับแล้วใบเหลืองแรกออกแล้วครับ
อืม อ่า
กรวิทย์นามพิเศษครับโดนใบเหลืองแรกในเกมนี้
โอ้โหเจ้าตัวนี่ เจ้าตัวเถียงเลยครับว่ามันไม่น่าจะใช่ฟรีมันไม่น่าใช่ใบเหลืองของเขาอะครับโอ้แต่ <laughs> สุภวิทย์ครับเหมือนจะโดนไปก่อนอัดไปก่อนนะครับดูครับจังหวะนี้ น่าจะเป็นเนี่ยครับ โอ้ยโดนกระแทกไปก่อนครับทาง รัฐศักดิ์ครับ
บูน่าดูเลยวัชรกร อ่ะ ดูฮะเนี่ยจังหวะ
นี่ครับ
แล้วบอลลูกนี้เนี่ย
ก็มีดึงอะครับ
ครับ ถ้าไม่ฟาวก็ต้องไปเล่นมวยปั้มแหละครับลูกนี้ฮะ
นี่นิคาโดซานโตนี่ตั้งแต่ผมพากมาผมยังไม่เคยเห็นเขายิงฟรีคิกเลย
นี่ขยับเนี่ยบอลมันทันกันคือพูดกันคือบอลมันทันกันมันเก๋ากันนะฮะเนี่ยฮะไอ้แค่วางลูกบอลเนี่ยยังเล่นกันเลยเนี่ย
ใช่ครับ
<laughs> คือแฟนๆก็อย่าไปซีเรียสนะเขารู้จักกัน
แน่ๆๆดูครับ
เขารู้จักกันเขาก็แบบ
ใช่ครับ
มีอะไรเงี้ยยิ้ม
ใช
ภาษาเดียวกันบาซินที่เดียวกันฮะ
่
สองคนลิคาโดยิงลูกนี้ บอลเล่นแบบยิงจะเอาเล่นทางครับปรินยังไม่พลาดยังเซฟเอาไว้ได้ครับบอลยังอยู่ที่วรชกรโดนกระแทกลูกนี้อีกทีได้ฟาวล์แล้วครับ เดี๋ยวดูลูกนี้แผนไหนเปิดไปหน้าประตูโด่งเช็คลูกนี้ข้ามทางครับโอ้โหโอกาสได้โมงของสุทธินันท์พุกหอม
โอกาสแรกของเจ้าตัวครับในเกมนี้ครับสุริยันพุกหอมหนีทางมาติสตูเบิลได้ครับหนีแล้วก็ขึ้นมาโหม่งโอ้โห
รงจันทร์เสวก เปิดลูกนี้โมงไม่มีอะไรครับริคาโดซันโตส ให้สัญญาณเพื่อน เปิด ไม่ค่อยดีแต่ว่าบอลโมงโอ้โหยังโมงรอดออกมาได้ครับไม่มีผู้เล่นของเมืองกาญอยู่ตรงนั้นแถว2เก็บได้ไหมจิตปัญญาเบียดแย่งกันอยู่อุทัยได้สวนมาแล้วครับณรงค์พาบอลผ่านครึ่งสนามมาหลอกสุชาวหลบมาได้แล้วแทงออกมาสุดท้ายเจอสไลด์โอ้โหมาตินโซเบิลจากเตะมุมครับลงไปช่วยเกมรับเนี่ยรอดไปได้ครับ
โหเกือบไปแล้วครับเกือบแทงทะลุช่องให้สุภวิทย์แล้วดำรงจันทร์เสวกมาตินสตูเบิลนี่เก๋าเหมือนกันครับดาวเตะทีมชาติฟิลิปปินส์นะบอลเนี่ยครับหมดครึ่งแรกแล้วครับ
ก็จบครึ่งแรกไปนะครับ 45 นาทีแรกสกอร์ยังคงเสมอกัน0-0แต่บอกเลยว่า เกมที่เล่นกันสนุกมากนะครับ
ใช่ครับ
เป็นเมืองการยูไนเต็ดที่จะได้เขี่ยบอล เนี่ยนะครับ แล้ววางยาวเลยครับ ออกมาที่ปฏิภาณปิ่นเสริมสูตรสีครับ ซึ่งแรกกับจีจัดพอสมควรเลยทีเดียวฮอริสันไคออน บอลสาจังหวะจะแทงขึ้นบนลูกนี้เจอดักหน้าโดยสุทธินันท์เจ็บแต่ว่าก็ไม่เป็นอะไรมาก สุชาว เปิดโอ้โหน่าจะลองลักไก่ยิงเสาแรกเลยครับแต่มันเบาไปครับ ไม่มีอะไรครับแล้ววรวุฒิออกบอลเร็วครับจะทำบอลเกมเร็วมากแล้วโมงโอ้โหจะโมงคืนหลัง เกือบจะไม่ดีนะครับแต่ว่าสุภวิทย์ไม่ได้ดักทางตรงนั้นครับ บอลที่สุชาวเจอเสียบอีกทีนึงลูกนี้บอลยังของเมืองการครับจิตปัญญาพลิกได้สวยแล้วครับซ้ายมีอมรเทพจิตปัญญาเจอกระแทกลูกนี้ล้มไปผู้ตัดสินให้ฟาวครับแล้วใบเหลืองออกด้วยครับณรงค์แต้มเสวก ยิงได้เลยนะครับพวกนี้เนี่ยเรียกว่าไม่ธรรมดาครับเป็นพวกสองไกลอยู่แล้วครับ สุชาวซัดเลยลูกนี้บอลติดเซฟของวรวุฒิครับนี่ฮะลูกยิงลูกนี้ถือว่าใกล้เคียงที่สุดแล้วครับ
อืม
โบยเพื่อนนิดหน่อยฮะ เปิดลูกนี้เปิดซ้ายมาแล้วขึ้นโหม่งไม่ถึงเจอมุมคลิกมาแถว2เก็บได้จิตปัญญากดด้วยซ้ายลูกนี้ข้ามคานครับ ภัทรพลนี่ใครติดตามอุทัยทอล์กในช่วง pre-season นี่เขาให้คำมั่นสัญญาไว้นะครับว่าจะต้องยิงให้ถึง15ประตู
อืม
เดี๋ยวดูครับตอนนี้4ไปแล้วนะครับ อ้าวแล้วอุทัยมาได้ลุ้นเลยครับทางสุพจน์เปิดฉลับ ติดบล็อกของราชนนท์นะครับเล่นกับสุชาวนะครับกลับมารัตศักดิ์ดึงบอลหลบไม่ผ่านซัดอีกทีลูกนี้บอลมาของ วัชรกรแล้วครับได้บุกเลยครับดิกาโดซันโตสเจอแทงลูกนี้ อ้าวแล้วไปงัดกับกรวิทย์ครับ ไม่มีอะไรครับต้องใจเย็นๆต้องใจเย็นๆ
โอ้
กรวิทย์เนี่ยไม่อะไรนะครับ
โหนี่ใบเหลืองอยู่แล้วครับ
คือบอลมันไม่มีอะไรแล้วนะครับ แล้วคนอื่นๆคือต้องเคลียร์ฮะ
จังหวะฉาบฉวยนี่มีเยอะเหมือนกันครับ
กิรติได้โหม่งไปทีแล้วครับวันนี้แต่ว่ายังไม่มีโอกาสเท่าไหร่ดูเนี่ยเลียของเลโนทำสาวแล้วเปิดลูกนี้ไม่มีอะไรอ้าวแต่ว่าเก็บได้จิตปัญญาให้อีกทีจูเนียร์โลเปสเคลียร์เลยครับจุดพลุขึ้นมาข้างบนก่อนสุเชาสวนไปอีกที ไม่ล้ำหน้าด้วยครับฟิลิปโปสยานเติมเกมขึ้นมาแล้วจะลองยิงเองเลยฟิลิปโปสยานโอ้โห บอลพุ่งเข้ากรอบเลยนะครับแต่ว่าวราวุฒิสุพนานี่วันนี้นี่ต้องบอกว่าเหนียวหนึบฮะ แม่นหรือเปล่ามือซ้ายเหมือนเดิม เปิดมาลูกนี้ไม่มีอะไรครับปรินบุญชรรับสบายเลยแล้วได้สวนขึ้นมาแล้วครับเมืองการเฮอริสันไคออนติดเครื่องมาแล้วแหวก2เจอสกัดลูกนี้ ใบเหลืองนะครับไม่รอดครับสุพจน์วงหอย
โอ้ชัดเจนครับ
ผมว่าเกมนี้เล่นกันไม่มีเกเรเลยนะอาจจะมีนิดๆหน่อยๆที่กระทบกระทั่งกันบ้างมันเป็นเรื่องปกติมากโอ้แล้วแหวกมาสวยเลยลูกนี้ให้มาเอาละครับ
ใช่ครับ
เฮอริสันไคออนพลิกได้ให้ปฏิภาณ ปฏิภาณหักเข้ามาที่วัชรกรยังดักได้แล้วจูเนียร์โลเปสเคลียร์ไม่ดี รัชนนท์ลองยิงเองไม่มีอะไรครับ เอาใจสปอนเซอร์ฮะยิงเฉียดป้ายรีโวไปนิดเดียวฮะ ให้ทางอุทัยธานีเนี่ยต้องรีบออกบอลเร็วฮะไม่ให้ได้เซตเลยครับ เอาแต่ว่าจังหวะสวนขึ้นมาพัทรพลหลุดไปแล้วครับริคาโดซันโตสเคลียร์ให้พัทรพลลูกนี้ยิงติดเซฟครับโอ้โห จังหวะน่าจะได้ขึ้นนำของอุทัยธานี พลาดไปนิดเดียวครับพัทรพล
เหมือนบอลมันติดเท้าด้วยครับจังหวะนี้ โอ้เกือบจะเป็นการโต้กลับแล้วได้ประตูครับ ดูครับจังหวะที่ริคาโดซานโตสให้มาลูกนี้เนี่ย มันเหมือนมันจะ ติดเท้าหน่อยครับดูครับ เหมือนจะเอี้ยวตัวดูครับโอ้ยิงไม่ดีเองครับสำหรับภัทรพล จันทร์สุวรรณพยายามจะยิงไปที่เสาแรกครับ
โอกาสแบบนี้นี่ไม่รู้จะมีอีกหรือเปล่านะครับ
ครับ
ยังไม่เล่นนะฮะดึงจังหวะเก๋าเจอเก๋าฮะริคาโดเจอสุชาวให้เข้ามาวัชรกร ดึงไปสุดเส้นเปิดโดนลูกนี้บอลไปถึงจุนิลเป้โอ้โหจังหวะคือไปเล่นบอลแต่ว่าทำอะไรไม่ได้นะครับตรงนั้น พาบอลขึ้นไปเอาหลบได้สวยหลบดึงแล้วเปิดโด่งมาลูกนี้โมงไม่เข้าตรงกรอบครับ เกือบได้เหมือนกันครับลูกโมงของเฮอริสันไคออน
ลูกนี้นี่ต้องบอกว่าทำได้ดีกว่าครับไทสันไคออน
ให้กันสวยครับลูกนี้แต่ว่าเพิ่งลงมาใหม่ครับ จิรติการเอาแล้วเสียบอลลั่นไปพัทรพลซัดลูกนี้ โอ้โหบอลเฉียวไปนิดเดียวฮะ เก็บตกไม่ได้อีกครั้งหนึ่งครับของพัทรพล
นะครับสำหรับภัทรพลได้โอกาสยิง โอ้พยายามบิดไปที่เสาไกลก็ดูครับจับด้วยขวายิงด้วยจับด้วยซ้ายยิงด้วยขวาบอลมันโอ้โห หักเลยครับ นี่ครับจับด้วยซ้ายแล้วก็กดเลยครับ กดเลี่ยเลยครับไปที่เสาไกลปรินกุญชรเนี่ยไม่ทันแล้วครับดูครับ แต่บอลมัน โอ้โหบอลมันติดไซด์ไปหน่อยครับแหมเจ้าตัวเนี่ยเสียดายครับ
จูเนียร์โลเปสได้ขึ้นไปเรียกเพื่อนให้สัญญาณแล้วนะครับชูสองมือตรงนั้นนะลงเปิดถึงไหมโมงลูกนี้จูเนียร์โลเปสไม่มีอะไรครับ ก็พยายามจะเติมเกมขึ้นไปลุ้นในจังหวะลูก set piece ทุกครั้งนะครับจูเนียร์โลเปส กิรติครับเล่นกับริคาโดซันโตส ริคาโดซันโตสทางซ้ายทำทางไปแล้วซันโตสแหวกเข้าไปเองตรงกลางแล้วยิงลูกนี้ไปลงครับเซฟครับของปรินกุญชรโอ้โหลูกนี้ปริน super save เลยครับ
โอ้โหลูกนี้ต้องบอกว่าพยายามปั่นไปที่เสาไกลครับริคาโดซานโตสใช้ลูกนี้บ่อยครับในไทยลีก3เนี่ยโอ้โหแต่ว่าเจอปรินกุญชรลูกนี้ยังไวครับปฏิกิริยายังดีครับ
จะวางไกลไม่วางไกลนะครับเล่นออกทางขวาดีกว่า กสิดิตแทเข้ามาพลิกได้สวยครับกิรติยังไงดึงเข้าข้างหลังได้ฟาวครับอุทัยธานี
ครับเป็น เกียรติการครับวัดพิไลที่ไป ทำฟาวล์ตีติดจากด้านหลังครับคุณสิทธิ์นี่เป่าเป็นฟรีคิกเลยครับ
พัทรพลซอยท้าแล้วซัดบอลคุก เซ โอ้โห จังหวะนี้ โอ้โหน่าได้ประตูที่สุดแล้วครับ
จังหวะที่3ของเจ้าตัวครับ
เปิดเข้าไปในกรอบเขตโทษโหม่งมาอีกทีลุยกิรติแล้วโอ้โหไม่มีอะไรครับปรินวันนี้ถือว่าทำผลงานได้ดีเลยครับจังหวะนี้ก็ดักได้ก่อนที่บอลจะไปถึงจูเนียร์โลเปสแม่แล้วพงศกรไปผลักตรงนี้ก็ฟาวล์ดีครับกิรติหมุนไปหมุนมาออกให้กับลิคาโดซันโตสปล่อยลมพลิกได้ครับลิคาโดซันโตสเปิดเข้าไปโหม่งลูกนี้ไม่มีอะไรครับมันเบาไปครับลูกโหม่งของพัทรพลจันทร์สุวรรณ
ก็น่าจะเนี่ยครับ จบเกมนะครับก็เสมอกัน0-0ครับต้องต่อเวลาอีกครึ่งละ15 นาที2ครึ่งครับ
นะครับเดี๋ยวต้องดูครับ เกมเริ่มครับต่อเวลา30นาทีครับอุทัยธานีเป็นฝ่ายเคลียร์บอลเล่นก่อนดัสกรลงมาแล้วนะครับแล้วก็เราไม่เห็นกิรติแล้วก็น่าจะแทนกิรติเขียวสมบัติแล้วครับ บอลที่พัทรพลจะไปเองไม่ผ่านมาตินซูเบอร์ครับ ซูเบอร์นี่เหนือเลยฮะ
โอ้โหเก๋าครับเก๋ากว่าครับมาติสตูเบิล
อาร์ตซัมซาวได้บอลด้วยครับเลโดซัมซาวครับเจอกับจักรีแหวกกลางลูกนี้ได้ฟาวครับ
กรวิทย์พิเศษก็ขึ้นมาด้วยครับ
แล้วเปิดไปเสาสองไม่ถึงครับแถวสองเก็บยิงอีกทีนึงลูกนี้ไปติดพวกเดียวกันเองครับ หวดมาวัชรกรยังเก็บได้ครับ ทัชนนท์ เปิดเข้าไปมงจักรี แถวสองกรวิทย์บอลลั่นไปถึงดัสกรแล้วครับดัสกรให้ข้างบนลิคาโดซันโตสลิคาโดดึงหลอกอยู่แล้วโดนหวด แล้วคือจังหวะโยกหลอกครับพัทรพล ให้พงศกรเบิ้ลอีกทีสวยเลยครับหลุดไปแล้วนะลงไม่ทันครับโอ้โหจังหวะลูกนี้ผู้ตัดสินได้เล่นต่อเลยไม่เตะไปใส่เขาเองครับ มาตินซูเบอร์แล้วลิคาโดซันโตสจะลุยไปเองออกไปตรงนู้น ฟิลิปโปยานเสีย ผู้ตัดสินว่าไง ให้ฟาวครับ
อ้าวใบเหลืองด้วย
แล้วใบเหลืองด้วยครับ คือน่าจะโวยเพื่อนเพราะว่าจังหวะฟรีคิกเนี่ย ลุ้นเลยนะครับเพราะว่าระยะมันน่ากลัวมากดาสกรเปิดลูกที่เสาแรก
ฮะ
เข้าด้านข้างนะแม
โอ้โห่
นักเตะก็ดีใจหลอกผู้บรรยายครับ
<laughs>
วรวุฒิเปิดโด่งขึ้นไปอีกทีไม่มีอะไรผู้ตัดสินเป่าจบเกมครึ่งแรกของการต่อเวลาครับ เกม15นาทีสุดท้ายของการต่อเวลาครับ เมืองกาญจน์ยูไนเต็ด ทัชนนท์ อัสซัมเซา
โอ้นี่ใส่รองเท้าคนละสีมาครับ
อันนี้ว่ารีซอร์คนเดียวไม่ใช่ใช่ไหมแต่เขาใส่นานแล้วอัสซัมเซาเฮอริสันไคออนครับเฮอริสันไคออนเดาะลูกนี้แล้วอ้าวอัสซัมเซากระดกลูกนี้เป็น
ครับ
1-0 ของเมืองกาญจน์แต่ว่า มีธงขึ้นก่อนครับลูกนี้ครับมีธงล้ำหน้าขึ้นก่อนครับ
ล้ำหน้าหรือเปล่า โอ้ย เดี๋ยวครับเดี๋ยวอ๋อเนี่ยครับ
ผู้ช่วยยกก็คือจบเลย
นี่ครับมาดูครับจังหวะที่ไคออนยกเนี่ย ปฏิภาณคนยิงเนี่ยอย่างอัสซัมเซาเนี่ยไม่ล้ำนะครับ
ใช่ครับ
อัสซัมเซาเนี่ยไม่ล้ำแต่ว่าให้ จังหวะเนี้ยเหมือนปฏิภาณเนี่ย
ครับ คือการล้ำหน้าเนี่ย
ครับ
มันอยู่ที่ว่าผู้เล่นเนี่ยรบกวนการเล่นของผู้รักษาประตูหรือเปล่า
ใช่ครับ
มันไม่ได้หมายความว่าต้องโดนบอลเสมอไปนะครับคือถ้าไปยืนบังเหลี่ยมบังทางเนี่ยเขาก็เป่าไปล้ำหน้านั่นคือกติกาของการล้ำหน้านะครับ
ฮะ ครับ
เพราะฉะนั้นลูกนี้เนี่ยผู้ช่วยก็คงมองว่าปฏิภาณเนี่ยไปรบกวนการเล่นเพราะยืนบังอยู่แต่คนยิงไม่ล้ำอยู่แล้วนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
ทัชนนท์เปิดโด่งไปเสาสองไม่มีอะไรครับวรวุฒิรับได้จะสวนเร็วไหมเตะมุมของอาซัมซาวเปิดโด่งไป จูเดียเลเปสมงเคียนมาจะมงซ้ำเข้าไปอีกทีไม่ดีครับอนุสรณ์แต่ว่าทางอุทัยจะได้สวนไหมอ้าวบอลอยู่ที่ณรงค์ครับ ข้างหน้ามีนนทพัฒน์อยู่ให้ไปไม่ล้ำหน้าครับ ไปหลุดขึ้นไปแล้วครับนนทพัฒน์ เจอสองด่านหักเข้าในแล้วจะผ่านไม่ได้ครับ
แล้วก็หมดเวลาครับก็จะเป็นการดวลจุดโทษแล้วครับสำหรับ UTHAI THANI FC กับทางเมืองกาญยูไนเต็ดครับหลังจากเสมอกันใน 120 นาที0-0นะครับ
หมดเวลาการแข่งขันใน 120 นาทีนะครับ
นี่ครับเมืองกาญยิงก่อนครับ
เฮอริสันไคออนนะลุ้นกันลูกต่อลูกเลยนะครับ
เขายิงขอนแก่นอย่างเงี้ยมาแล้วขอนแก่น FC ผมจำได้
ยิงแบบนี้ถ้าเข้าก็รอดถ้าไม่เข้าโดนด่าแล้ว ครับ จังหวะลูกยิงของเฮอริสันไคออน
ผมจำได้ว่าเขายิงขอนแก่น FC เขายิงอย่างนี้แล้วเขายิงไปทางซ้ายประตู
เอาละครับริคาโดซันโตสวิ่งเข้ามาแล้วซัดลูกนี้ข้ามคานไปเลยครับโอ้โห มาอีกแล้วบรูโน่เฟอร์นันเดสไม่น่ามาปล่อยลูกยิงแบบนี้เลย <laughs> ยิงด้วยซ้ายนะครับ กรวิทย์วิ่งเข้ามาแล้วซัดลูกนี้ไม่เข้าครับโอ้โหเซฟได้อีกครั้งหนึ่งของวรวุฒิสุขุนาครับ ทีมงานอุทัยธานีนี่สะใจกันเลยครับ ทีมงานโค้ชประตูก็นำโดยมูเซ่อุลิสนะครับ ดวลกับปรินกุญชร พัฒนพลซอยเท้าแล้วซัดเสียบไป 1-0ของอุทัยธานี กองหลัง แบ็คขวา ซัดติดเซฟของวรวุฒิสุขุนาอีกแล้ว โอ้โห3 ประตู สุดยอดจริงๆครับ3 ประตูไม่มีใครยิงเข้าได้เลยครับ โอ้โหบูเซ่นี่ครับวันนี้ฮะโค้ชผู้รักษาประตูยืนแบบตรงๆแบบนี้ผู้รักษาประตูเดายากครับจะออกซ้ายออกขวา จักรีวิ่งเข้ามาแล้วซัดลูกนี้ไม่เหลือครับ อุทัยธานีขึ้นนำ2-0นะครับหลังยิงไป3 คน
สำคัญครับที่ หน้าที่สังหารลูกนี้ครับแล้วก็ทำให้ คนที่สี่ของทางเมืองกาญนะครับต้องยิงให้เข้าอย่างเดียวครับถ้ายิงไม่เข้าก็แพ้เลยครับ
ศิลติการดวลกับวรวุฒิครับนี่ ถ้าวิ่งแบบนี้เหมือนโรนัลโดแต่ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับเอาละครับนี่สะใจเหมือนกันนะบอกว่าได้แล้วครับ ณรงค์จันทร์เสวกครับ เจ้าพ่อลูกนิ่งของ อุทัยธานีนะครับ ถ้ายิงเข้าก็ช้อยเก็บฉากเลิกเลยครับ ถ้ายิงไม่เข้าก็ไปลุ้นกันคนสุดท้ายครับ ณรงค์จันทร์เสวกดวลกับปรินกุญชร ความเก่าของณรงค์จันทร์เสวกครับ ณรงค์วิ่งเข้ามาซัดลูกนี้ หนึ่งในการดวลจุดโทษครับ เข้าสู่รอบ2ครับทีสุดท้ายทุกบอล ลุ้นกันถึง120นาทีดวลจุดโทษแล้วก็เป็นอุทัยธานีที่เข้ารอบครับ
ครับอุทัยธานีครับยิงเข้า3คนครับเป็นพัทรพลจันทร์สุวรรณครับจากกีปันคำแล้วก็นนท์จันทร์เสวกครับแล้วก็เป็นวรุษสุขุนาครับที่3 เซฟ
ธานี FC UTHAI THANI FC นักสู้เมืองสักแกกัง
พี่เตยครับเป็นไงครับ การก้าวมาเจอกับทีมไทยลีก2อย่างเมืองกาญ
เป็นเกมที่เหนื่อยแล้วก็นักฟุตบอลเรามันอ่อนล้าแล้วก็มันมีคือจริงๆก่อนเกมมันมีผู้เล่นบาดเจ็บถึงประมาณ 3-4 คนตัวหลักด้วยและอีกอย่างเราก็ต้องให้โอกาสเด็กๆน้องๆมันถึงเวลาที่มันต้อง rotation นะครับแล้วเราก็ต้อง พยายามหมุนตัวผู้เล่นให้มัน smooth ที่สุดแล้วก็สมดุลที่สุดเพราะว่าเรามีเกมในวันอาทิตย์อีกในการไปเยือนที่เชียงรายนะครับแล้วก็คือจริงๆก็ต้องชื่นชมเด็กๆทุกคนด้วยพยายามที่อยากจะเล่นนะครับเมืองกาญเป็นทีมที่ดีมีตัวต่างชาติที่ดีเราก็ถือว่าสนุกถือว่าได้ลองประสิทธิภาพเราด้วยแต่ก็ต้องหนักใจเรื่องการ recovery ด้วยเพราะผู้เล่นเราหลายคนเล่นถึง120นาทีก็ต้องดูว่าคนไหนจะมีสภาพสมบูรณ์ในแมตช์ต่อไป
วันนี้นี่วรุษสุขุนาเซฟไป3ครั้งในจุดโทษ คอมเมนต์ที่ได้ดูว่าไงบ้าง
คือจริงๆแบงค์วรวุฒินี่เป็น ตั้งใจอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นเด็กที่เล่นแล้วก็มีความพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่ใช่แบงค์คนเดียวอย่างพรประตูอีกคนหนึ่งก็สามารถทำผลงานได้ดีแล้วก็แบงค์นี่ก็คือเราก็พยายามให้โอกาสครับทั้งพรทั้งแบงค์พยายามหาโอกาสในการเล่นนะครับแต่ว่าก็ชื่นชมเขาที่เขาสามารถเซฟได้สร้างความมั่นใจให้เขาด้วย
16 นี้ครับจะมีการจับฉลากก็แน่นอนครับจะมีทีมไทยลีก1ลงมาแล้วจะมีการคิดว่ารอบต่อไปเนี่ยมองยังไงบ้างครับ
จริงๆทำให้ดีที่สุดแล้วจริงๆอยากเจอทีมไทยลีกเลย คือถ้าเราสามารถ เข้ารอบได้ก็ถือว่าเป็นโชคของเราไปแต่ว่าถ้าเราเข้าไม่ได้ก็ถือว่าเราจะได้โฟกัสแต่ละเกมให้มันถูกนะครับเพราะว่าจริงๆอย่างที่เคยบอกอยู่แล้วว่าเราเล่นหลายๆลีกอ่ะมัน squad ของทีมมันน้อยมันก็ต้อง พยายามให้มันสมดุลที่สุดอยากเจอเลยครับเพราะว่าจะได้ไอ้นั่นไปเลยแต่ขอเล่นในบ้านนะขอจะในบ้าน
ณัฐกิจบุตรสิงห์ครับพี่ วันนี้มีชื่อสำรองในการเล่น รอบของ FA ครับที่จะไปเยือนพิษณุโลกเนี่ย จะใส่ชื่อเขาไหมหรือว่าจะไปก่อน
คือต้องดูณัฐกิจของต้องดูว่าเขาจะไปที่สเปนเมื่อไหร่นะครับแต่ตอนนี้เขามาซ้อมอยู่กับเราที่ยังไม่ใส่ให้ลงเล่นเพราะเพิ่งวานเพิ่งมาซ้อมเอง นะครับเราก็พยายามค่อยๆให้น้องมีความฟิตขึ้นเรื่อยๆก็จะดูสภาพน้องแล้วก็ดู ทักษะน้องว่าให้เข้ากับทีมให้เร็วที่สุดครับ
ฝากอะไรถึงแฟนบอลหน่อยครับ
ก็สุดยอดมากครับก็อยากให้มาเชียร์อย่างนี้เยอะๆมาเชียร์นักบอลเรายิ่งได้กำลังใจเขาอยากยิ่งอยากวิ่งครับผม
ยิ่งเล่นยิ่งเยอะแล้วตอนนี้